สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ส้มพามาชม watercress ผัก watercress นะจ๊ะ เยอะมาก ไม่เคยเห็นเยอะขนาดนี้มาก่อนเลยจ้ะเพื่อนๆจ้า มีแต่ยอดใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลยมาวันนี้มากับเพื่อนจ้ะ วันนี้มากับเพื่อน เพื่อนจ๊อบ แล้วก็สามีเธอนะจ๊ะ ดูสิจ๊ะเพื่อนๆ มีแต่ดอกอวบๆใหญ่ๆ ทั้งนั้น กินเป็นปี เป็นปีก็ไม่หมด โอ้ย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 มาช่วยกันเก็บหน่อยเร็วจ้า มามามา
Here where the ducks are.
อันนี้ก็มีจ้ะ อันนี้อ้อก็อ่อนๆ แต่ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่จ้ะเพื่อนๆโอ้โอ้ยขุมทรัพย์ขุมทรัพย์จ้ะเพื่อนๆจ้าเก็บเลย เก็บเลยจ๊อบนี่เพื่อนจ๊อบโอ้มีเป็ดด้วยนะจ๊ะเป็ด เป็ดมาหาจ้ะนี่นี่เป็ดมาโอ้ยเห็นไหมจ๊ะเพื่อนๆยอดใหญ่ๆทั้งนั้นเลย เท่านิ้วก้อยเลยจ้ะอะไรมันจะใหญ่ทั้งอวบขนาดนี้ มาช่วยกันเก็บหน่อยเร็วสุดยอดสุดยอด
ไม่เอาเหรอเตง
เอา เอาสิ
เก็บแล้ว
<laughs> มันเยอะไม่รู้จะเอาอันไหน ไม่รู้จะเอายอดไหนจะเพื่อนๆมันเยอะไป เอาเก็บตัวเองเก็บเลยเอาเก็บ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 นี่จอบเขาจะเก็บนะจ๊ะนั่นนั่นเก็บแล้วนี่ นี่อุ้ยทำไมมันจะใหญ่ขนาดนี้ อวบไหมโอ้
อวบเลย
อวบอวบเลยสุดยอดสุดยอด
Head first in the
โอ้ยนี่จ้ะอะไรจะใหญ่ขนาดนี้ แล้วกรอบด้วยใช่ไหมตัวเอง
อือฮึ Chicken end up with the pond อันนี้
สุดยอดสุดยอดตัวเอง ไปทำไฟแดงก็อร่อยนะ
It's got a big stem.
แล้วก็เยอะมากเลยจ้ะเพื่อนๆโน่นทั้งโน้นเลยจ้ะกินเป็นบ้านทั้งบ้านทั้งเมืองก็ไม่หมด
เก็บไหม
มีคนฝรั่งโน่นเขาก็เก็บจ้ะเพื่อนๆนั่นนั่นส้มเห็นอยู่โน่นนี่เขาก็เก็บเหมือนกันเขาเห็นเราเก็บนะจ๊ะมันเยอะมาก เยอะมากเลยจ้ะอันนี้ผัก watercress นะจ๊ะเพื่อนๆยอดใหญ่ๆจ้ะกินเป็นปีก็ไม่หมดตัวเอง ดูสิจ้ะเพื่อนๆ
It's an awful lot of nutrients to get this big, hasn't it?
Yeah, I think it's a good
Yeah.
good water.
Well, the water, what it used to have about 13 paper mills along its length, and it's only about 5 miles long because the water was so pure. The last of them closed the proper water mills in about 1905.
Yeah.
อื้อหือ ได้ยินเสียงกรอบไหม
ใช่ กรอบสุดๆ
มีถุงไหมยัง
มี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 
Put it on the internet like that.
เก็บนานแล้วเนาะ
อืม
Mad นี่นะฮัน
It's gone mad, yeah. Yeah, I said there must be lots of nitrogen or something in the field to get in the water and make it go crazy.
อืมกรอบดีจังเลยตัวเอง
อือฮึ
กรอบสุดๆอ่ะ
Well, I think it's got big roots as well.
อืม yeah.
I think they spread quite a lot.
Yeah.
ผักบุ้งไฟแดงนะจ๊ะทำผักบุ้งไฟแดงอร่อยมากๆเลยจ้ะ เดี๋ยวส้มจะเก็บตรงนี้จ้ะเพื่อนๆ ถึงจะไม่ค่อยอวบ แต่ก็อ่อนๆจ้ะ น้ำก็ลึกเหมือนกันจ้ะเพื่อนๆ
เข้ารองเท้าเต็มเลยแล้ว
เหรอ นี่จ้ะอ่อนๆถึงจะเล็กแต่ก็อ่อนจ้ะ อ่อนมากๆเลยจ้ะเพื่อนๆ ไม่ต้องเอาใหญ่จ้ะ วันนี้ขอกินอันเล็ก ไฟแดง ไฟแดงจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเอาปิดไว้ก่อน อ่อนดีจังเลยจ้ะ นี่จ็อบเขาก็เจ็บจ้ะ เอาตัวเองเราถ่ายตัวเองเก็บอยู่ ภาพชัดมากเลย โอ้อะไรจะอ่อนขนาดนี้จ้ะเพื่อนๆ กินได้หมดเลยจ้ะ
I think this one plant is smaller than another one here.
Yeah, no, I mean, it's not quite so big. Nice one, really, huh?
It's quite different เลยใช่ป่ะ
Yeah, a little bit, isn't it?
อืม หยุดยัง
ยัง
มา YouTube หยุดไปยัง
ยัง ยังยังอยู่ยังอยู่
เสียดายเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายตอนที่ไม่ได้ถ่ายรูปด้วยกันเลยดันไปเก็บ ที่ตรงนู้นน่ะ
ไม่เป็นไรจ้ะ
เดี๋ยวไปใหม่ไปไหน น้ำก็เย็นเย็น เราไม่ได้เก็บมาเก็บนานแล้วนะเจนี่นะ
ใช่
เป็นเดือนด้วยลงทางเนี่ยฮัน นี่เราทำทุกที่
Yeah.
หรือนึกว่าจะไม่มีแล้วนะเนี่ย
อื ม
Remember when you came at the beginning of the year, there was just a little bit of waterweed, wasn't there?
เนี่ย
There wasn't anything substantial like this. Probably get enough now.
อืม
You can always come back and get some more. There's no shortage of it.
โอเคโอเค I'm stop now. พอละเธอ
เก็บให้ฉัน
เขาบอกว่าจะเอาเมื่อไหร่ก็ค่อยมา
เก็บให้ฉัน ตัวเองเก็บให้ฉัน
เอาไหม
อืม คิดว่ามันจะหมดแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ ใกล้หน้าหนาวแล้ว ที่ไหนได้ ยิ่งงาม ยิ่งออกลูกออกหลาน
น้ำมันสะอาดเนาะ
ใช่ น้ำก็สะอาดจ้ะเพื่อนๆ
รากเต็มเลยเจนอ่ะ No. Yeah, we cut plenty now, honey. For her.
คิดว่าคงจะพอแล้วล่ะจ้ะเพื่อนๆ ขอบคุณนะจ๊อบ
โอ้ยด้วยความยินดีค่ะ
ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะจ๊ะ เดี๋ยวถ้าอยู่ใกล้ๆมาเก็บช่วยกันเลยจะเยอะมาก นี่เลยจ้ะ เจอกันเจอกันนะจ๊ะเพื่อนๆจ้าสวัสดีจ้า บ๊ายบาย บ๊ายบายจ๊อบ บ๊ายบาย